สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม MaewKung นะฮะ วันนี้ผมจะมา สอน วิธีการเปิดเซิร์ฟ Terraria แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเว็บของ mc4.in นะครับผมก็อันดับแรกเนี่ย ถ้าเราจะ ทำการเล่นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องสมัครใช้งานก่อนนะครับ การสมัครใช้งานก็มีอีเมล แล้วก็ password นะครับ แล้วก็กดติ๊กอันนี้ไป แล้วก็กด สมัครสมาชิกเลยพอสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย ก็มันก็จะขึ้นหน้าให้ใส่อีเมล password นะครับ แล้วก็ยืนยันอันนี้ไปด้วยนะครับผมก็คือว่าไม่ใช่บอทนะ แล้วก็กด ล็อกอินเลย พอเริ่มมาเนี่ย ทางตัวเว็บไซต์เองนะครับ ก็จะมี ระบบอยู่ประมาณนี้ นี่นะฮะ เติมเงิน วิธีใช้งาน แล้วก็สามารถติดต่อผู้พัฒนาได้นะครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านตัวอีเมลที่เรา ใช้ได้ อ่ะ มา อันดับแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการจะ สร้างเซิร์ฟเวอร์ Terraria นะครับผม ก็อันดับแรกให้เรากดไปตรงนี้เลยครับ เซิร์ฟเวอร์ของฉันนะฮะ กดลงไป แล้ว ตรงนี้ครับ มือถือและคอมนี่นะฮะ ก็คือ Terraria เป็นเซิร์ฟ Terraria นี้สามารถเล่นได้ทั้งคอมและมือถือนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันวานิลานะครับ เล่นแบบ mod ไม่ได้เนาะ เป็นเวอร์ชันวานิลา เวอร์ชันแบบปกตินะครับ ก็กดคลิกไปเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย เรา ให้กดตรงสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้เห็นไหมฮะ ฟรี มีฟรี มีแบบเสียตังค์นะครับ มีเนี่ยฮะ อยากได้แบบไหนก็ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเล่นแบบคนสองคนก็ลองฟรีไปก่อนก็ได้นะฮะ ก็ อ่ะ สมมติว่าเราเลือกฟรีนะครับ ตรงนี้ครับโหมด difficulty ตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกนะครับผม มี Journey Classic Normal ครับ Journey Normal Expert แล้วก็ Master แล้วแต่เราจะเลือกเลยครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ สมมติว่าผมเลือก Master นะครับผม เลื่อนลงมาเนี่ยฮะ ตรงนี้มันจะมีคำว่ากำหนด Password Server คือเราจะต้องการให้เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย ตอนเข้าเนี่ยต้องใส่รหัสหรือเปล่า ถ้าต้องการให้ใส่รหัสเราก็พิมพ์รหัสไปเลยครับว่ารหัสอะไร ก็แล้วแต่นะครับผม สามารถกำหนด Seed World ได้นะครับผม เวอร์ชันตรงนี้ให้กดเลือกล่าสุดนะครับ และทำการกดเช่าทันที เราเช่าเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ให้เราเนี่ยมากดต่ออายุตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟฟรีนะ กดต่ออายุฟรีตรงนี้นะครับผม นี่นะ แล้วกดต่ออายุฟรี นี่นะฮะ 1ชั่วโมงนะครับผม มีอายุก็คือถ้าเราเล่นก็แนะนำว่ามาหันมาดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเซิร์ฟจะหมดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็อันดับต่อไปนะครับสำหรับคนที่สร้างเซิร์ฟเวอร์มานะครับ และเราอยากจัดการแก้ไขเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ เราสามารถจัดการได้แล้วก็วิธีการเอาพอร์ตนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ IP ใช่ไหม IP กับพอร์ตนะครับผม ให้เราดูตรงนี้ครับผม รหัสสำหรับจัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้มันจะมี username กับ password นะครับ password ตรงนี้ให้กดตรงนี้ครับ ตั้งค่ารหัสผ่าน แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเราไปนะครับผม แล้วก็ username ตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปไปด้วยนะ และให้เราทำการกดตรงนี้นะครับผม จัดการเซิร์ฟเวอร์พอมันเข้ามาที่จัดการเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ มันจะไปอยู่ที่หน้านี้ ให้เราทำการนี่นะฮะวางไว้โอเคครับผมเราก็ใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะ หน้านี้เราสามารถจัดการอะไรได้บ้าง เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลย อันดับแรกครับ นี่ IP กับพอร์ตนะครับ สามารถเอาไปใส่ในตัวเกมได้เลยเนาะ อันดับ2ก็คือบอก status เนาะว่าเซิร์ฟออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ มีดิสอะไรต่างๆนานาตรงนี้มีไฟล์ ตรงสตาร์ทอัพ ตรงนี้ก็ไอ้นี่ครับผม ตรง อันนี้ yes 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 เป็นเซิร์ฟเวอร์ config นะฮะ ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน Terraria ก็ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะสำหรับคอมแล้วก็มือถือนะฮะ ที่สตาร์ทอัพตรงนี้นะ แล้วก็ world name นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อโลกที่เราต้องการจะเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ Max Player นะครับ สามารถปรับให้ผู้เล่นสูงสุดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม แนะนำก็ไม่ต้องเยอะมากเนาะ World Size ก็ 3 ก็คือใหญ่สุดนะครับ ข้างล่างเขามีบอกอยู่เนาะลองอ่านเอาก็ได้นะฮะ difficulty นะฮะ ก็มีนี่ฮะ 0 normal 1 expert 2 master แล้วก็ 3 journey อันนี้เป็นเลือก 2 เนาะ โหมดตรงนี้เราสามารถตั้งค่าโหมดได้นะครับ โหมดนี้มัน ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ตรงหน้าเซิร์ฟเวอร์ฮะ ว่ามันจะขึ้นอะไร World Seed แล้วก็password รหัสผ่านตอนเปิดเซิร์ฟเนาะ ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ต้องใส่อะไรมันเนาะ เขาเซตมาให้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะ แล้วก็กดนี่ได้เลยครับ กด start ครับผม แล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับ อันนี้แอดมินเขาย้ำผมเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นนะ ก็คือในเนี้ยมันไม่มีเนาะ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไอ IP address นะครับผม ตรงนี้นะ เออ โอเคนะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟมันก็ได้ทำการรันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเปิดแล้วเนาะ นี่นะฮะ เซิร์ฟเปิดแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็กดถ้าเป็นในคอมก็กดตรงนี้ได้เลย กดแล้วมันจะคัดลอกมาให้นะครับ แล้วก็เข้าไปในเกมนะครับผม กดไปที่ Multiplayer นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ เข้าร่วมผ่าน IP Server นะครับ Join via IP นะแล้วก็เลือกตัวนะครับผม แล้วก็ทำการอาจจะกด Ctrl V ได้เลยนะครับ ก็กดวางแล้วกด Accept ได้เลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเซิร์ฟมันใส่แบบนี้ได้เลย R 5 5 0 5 50368 โอเค 50368 โอเค แบบนี้เลยนะครับผม ก็สร้างโบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างลื่นเลยนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอา วิธีการเอาโลกนะครับ โลกของเรา โลกที่เราสร้างเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอาโลก เอานี้แล้วกัน สายระยะไกลอันนี้แล้วกันนะฮะ หรือ สายระยะไกลแล้วกันเนาะ ก็วิธีก็ มาเข้าไปที่ไฟล์ครับผม กดไปที่ save กดไปที่ World กดตรงนี้นะครับผม อัปโหลด แล้วเราก็ กดไปที่เดิมเลยนะฮะ นี่นะฮะWorld แล้วก็ สายระยะไกล อันนี้นะฮะ โอเคครับผม พอเราทำการอัปโหลดไฟล์แล้วเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ นี่นะฮะ สายระยะไกล เดี๋ยวผมจะทำการ rename มันเนาะ เพราะว่ามันอาจจะยากไปนะครับผม ผมจะตั้งชื่อว่า R1 แล้วกันนะครับ rename แล้วเราก็จำชื่อที่เราตั้งไว้นะ ว่า สมมุติว่าผมตั้งไว้ R1 นะครับ กดไปตรง Start Up แล้วก็ตรงนี้นะฮะ World Name ให้เรา เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น R1 แบบนี้นะ พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการ restart server นะครับผม โอเคนะฮะ ก็ เปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เรามา เดี๋ยวผมจะลองเข้า ให้ดูก่อนนะครับว่า ในสายระยะไกลของผมเนี่ย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูก่อนเนาะ นี่นะฮะ สายระยะไกล มีรูหนึ่งรู แล้วก็มีบ้านตรงนี้ โอเค ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเราลองเข้าเซิร์ฟที่อันนี้เลยแล้วกันนะ ที่ผมเปิดนะครับ กดเข้าร่วมเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เราสามารถ ถ้าเราเคยใส่ไปแล้วนะครับ มันจะมี list อยู่ตรงนี้นะครับผม เป็น list เลยนะ ให้เรากดอันเดิมได้เลยนะ นี่ เห็นไหมครับ เซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดมานะครับผม ก็ จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นโลกที่เราเปิดมานั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ เป็นโลกที่เราใส่เองเนาะ โอเคครับผมก็ ถ้าเราอยากจะ เก็บไฟล์ โลกของเรานะไปเล่นคนเดียวหรือ เราจะเลิกเล่นหรือเราต้องการเซฟโลกที่เราเล่นไว้เนี่ย เอาไว้แล้วเราจะเปลี่ยน map เล่นนะครับ เราสามารถโหลด map เก่านะสมมุติผมเล่นโลก R1 ไปใช่ไหม ก็มากดตรงจุด3จุดนะฮะแล้วก็กดตรงดาวน์โหลดนี่เนาะ นี่นะฮะมันก็จะโหลดโลกของ R1 มานะ ก็ แค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปนี้นะฮะให้ เร็วที่สุด แล้วก็ลงเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ